บีจีโกนี่ครับพาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันสิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ ที่ลีโอสเตเดียมครับ เจ้าบ้านเดอะแรบบิทบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ทั้งสองทีม พบกัน หลายต่อหลายครั้งครับ รอบนี้ยังใช้ระบบการแข่งขันแบบ นัดเดียวหาผู้ชนะนะครับ เก้าสิบ นาทีถ้ายังเสมอกันเนี่ย จะต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที และสุดท้ายหากยังไม่มีผู้ชนะครับ จะหาผู้ชนะด้วยการยิงลูกที่จุดโทษครับ กัปตันทีมของทั้งสองทีมครับพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์กับทางด้านสุชาวนุชนุ่มครับ เกมกลางสัปดาห์แบบนี้แต่ต้อง ชื่นชมครับกองเชียร์ของ บี จี ครับ เข้ามาให้กำลังใจเชียร์ทีมรักกันเต็มสนามครับเกมนี้ เริ่มต้นเกมเนี่ยเป็นบุรีรัมย์ครับเขี่ยบอลบุกจากขวาไปซ้ายก่อนครับ แต่จังหวะได้ลุ้นแรกของเกมเป็นพีรพงศ์ครับ ยิงลูกนี้ยังตรงตัวของศิวรักษ์ ทางด้านทีมเยือนครับ ได้โต้และจังหวะลากลุยของสุชาวแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบ บอลของบุรีรัมย์ครับที่กิเบโตมาเซนาล็อกหลอกมาและจังหวะนี้เป็นทางด้านดิโก้หลุยซานโตยิงด้วยซ้ายยังตรงตัวของนริศครับ บี จี หาจังหวะบุกเข้าทำบ้างจังหวะลุยของสุภชัยบอลโหม่งลูกนี้ก็ยังตรงตัวของศิวรักษ์ครับโกชิโอคุโบะ ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครับเกมนี้ จังหวะลุ้นฟรีคิกอีกครั้งของทีมเยือนครับโหม่งลูกนี้ของดิโอโก้ก็ยังหลุดออกหลังไป ทีมเยือนครับหาจังหวะลุยได้ต่อเนื่องเลยเกินจังหวะฮาโบเล่ลูกนี้แล้วแม่เป็นประตูเลยครับ เป็นทางด้านดิโก้หลุยซานโตครับ ประตูแรกของเกมครับ ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะทุ่มมาแล้วเจ้าตัวพลิกแล้วเหวี่ยงด้วยขวาเลยครับแล้วบอล แม่นริศกะจังหวะพลาดครับ บอลมันตกใกล้ตัวแล้วปลิ้นเข้าประตูไปเลยครับ ขึ้นนำในนาทีสามสิบสามครับทีมเยือน ดิโอโก้หลุยซานโต หลังเสียประตูเนี่ย บี จี ก็พยายามหาจังหวะลุ้นทำประตูครับ จังหวะเปิดเข้ามาแต่สุดท้ายโกชิแม่ วิ่งเข้าฮอสมาบริเวณเสาสองครับ แต่ช้าไปนิดเดียวครับลูกนี้ จังหวะฟรีคิกครั้งของทีมเยือนสุชาวเปิดเข้าไปแล้วสุดท้ายบอลมันอยู่ที่กรวิทย์นามวิเศษวอลเล่ด้วยขวาก็ยังไม่เข้ากรอบขออภัยครับ เป็นทางด้านกิเบโตมาเชน่าครับลูกนี้ หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับจบครึ่งแรกเป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับบุกมานำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ย ทีมเยือนเปิดฉากบุกก่อนเลยครับแล้วจังหวะเบี่ยงด้วยขวาของทางด้านจักรพันธ์แก้วพรหมลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ประตูที่สองของทีมเยือนครับ ดูกันอีกครั้งครับ บอลฝากไปที่ดีโก้แล้วจังหวะ เบี่ยงยิงด้วยขวาของจักรพันธ์นี่ต้องบอกว่า สุดความสามารถจริงครับ เช็ดคาและเสียบ ตาข่ายเข้าไปเลยสำหรับประตูที่สองของทีมเยือน สกอร์สองต่อศูนย์นี่ต้องบอกว่า บี จี ก็พยายามเร่งเครื่องนะครับ แต่จังหวะลุยเข้ามาของทางด้านบุรีรัมย์เกือบได้ประตูที่สามครับ โอ้โหดีโก้หยอดไปให้จักรพันธ์ฮาร์ดวอลเล่ลูกนี้ชนคานออกหลังไป หลังจากนั้นเนี่ยเกมรุกของทีมเยือนครับเหมือนจะเข้าทางครับจังหวะยิงของดิโก้หลุยส์ซานโตลูกนี้นริศผวาปัดพ้นคานไปได้ครับ แล้วจังหวะได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งจังหวะเตะมุมครับแล้ว สามศูนย์ เลยครับ เป็นทางด้านอันเดรสตูเนสครับ คัมแบ็กกลับมาลงสนามนัดแรกนะครับ จังหวะเปิดของธีราทรลูกนี้ บล็อกไม่อยู่ครับเกมรับของ บี จี ครึ่งชั่วโมง ผ่านไปเป็นทีมเยือนครับ ขยับนำก่อนสามต่อศูนย์ จังหวะได้ลุ้นนี่ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนครับ สุภโชคสารชาติครับดาวรุ่งเปลี่ยนลงมาได้ยิงจังหวะเมื่อสักครู่ แต่ บี จี ก็น่าจะได้ประตูตีไข่แตกเหลือเกินจังหวะเหวี่ยงด้วยขวาของทางด้านเจษฎากรหินแวงลูกนี้ครับ หลุดเสาแรกออกไปครับใกล้เคียงที่สุดเลยครับในเกมนี้ หลังจากนั้นจังหวะสร้างสรรค์ประตูนี้มาเรื่อยๆครับแล้วเป็นประตูตีไข่แตกครับ ของทางด้านอาริดาเน่ซานตาน่า เปลี่ยนตัวลงมาครับแล้วเจ้าตัวมงลูกเตะมุมลูกนี้เข้าไปประตูแรกของเขากับทางด้านบางกอกกลาสครับดูกันอีกครั้ง จังหวะเปิดเตะมุมมาของเจษฎากรครับ วิ่งหนีตัวประกบมานี่ต้องบอกว่าตามไม่ทันเลยครับผู้เล่นบุรีรัมย์และสุดท้าย สะบัดโมงเต็มๆเข้าไป นาทีที่แปดสิบครับตามมาเป็นหนึ่งต่อสาม หลังจากนั้นเนี่ย บี จี พยายามที่จะเปิดเกมรุกเอาประตูเพิ่มแต่จังหวะนี้เกือบจะโดนเหมือนกันครับราฟาเอลโคเอโย แม่ เข้าถึงบอลได้ก่อนผู้เล่น บี จี ครับแล้วก็พาเข้าไปยิงสุดท้ายไม่เข้ากรอบหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับเอาชนะ บี จี ได้สามต่อหนึ่ง
I feel uh, very proud. I feel very proud about my players because uh, I feel I think that we it's not easy. It's not easy play this game after that happened on Sunday. But the team uh, today showed to me that he has character, that he has winning mentality, that he has uh, all the good values, uh, and they fighting very much. And they fighting, and we play a, a team that today I feel that that play with all the players, all the best eleven of Buriram was the the, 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 the eleven that play that play here today, and, and we was uh, we was um, we was we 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 didn't worse we didn't worse uh, than them. I think that we are in the same level. There are two actions, uh, two actions that determine the, the game. Uh, but I think that okay, after that two set pieces we score, they score, but there are two actions that uh, was was the situation that the declined the game for, for one side. But um, the most important for me was to be again uh, our team, show the character that we show, uh, show and, and, and make the, the, the people enjoy the game. And, and I think that uh, in this in this week we we received two two scores very very hard for us, but uh, but uh, the players showed to me that uh, we are alive and, and we, we have to focus now in the league. We have to focus now in the league because now we have fifteen games more. All the games will be difficult, but now we are out of the Core Cup, we are out of F A Cup and Toyota Cup, playing good games and against a team that is a, is a very good team. And then for that, uh, I have to say congratulations to my players because today we fighting a lot and we did a, a good game.
ก็ สำหรับเกมนี้ครับก็รู้สึกภูมิใจกับผู้เล่นทุกคนนะครับ เพราะว่า เข้าใจว่าเป็นเกมที่ยาก เพราะว่าหลังจากเจอเกมกับเมืองทองเนี่ยอาจจะสกอร์ที่เยอะแล้วเจอเกมนี้ แต่ว่าสิ่งที่ รู้สึกภูมิใจกับผู้เล่นทุกๆคนวันนี้ก็คือ character ของทุกคนที่โชว์ให้เห็นว่าอยากจะเป็นผู้ชนะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทีมเราเนี่ยเล่นไม่ได้ด้อยกว่าบุรีรัมย์เลยนะครับ อาจจะมีแค่สองจังหวะที่เป็นประตูแล้วที่สามารถตัดสินเกมเกมนี้นะครับ แต่ว่าก็ภูมิใจกับผู้เล่นทุกคนที่สามารถทำให้แฟนๆเห็น แล้วก็สนุกกับเกมนี้ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากจบเกมนี้เราก็ยังสู้ต่อนะครับสำหรับในลีกเราก็จะโฟกัสมากขึ้น ตอนนี้เราอาจจะ แพ้ จากถ้วยกอ โตโยต้าลีกครับหรือว่า เอฟ เอ ครับกับให้กับยอดทีมนะครับ แต่ว่าเราก็สู้ต่อไปครับ
I think that today I didn't remind Matt Smith. I think that Bua, Big and Chartre, especially Chartre, today surprised to me because uh, it's the first time that he played as a central defender, but he did a very good game, also Big uh, and, and, and Bua. The three today was, was very good. Uh, all the team, eh, all the team, but, but you speak me or you ask me about, uh, about uh, Matt Smith, and, and today the most important is that uh, we didn't miss him. Obviously, he is a very important player for us. Uh, we will try, we will try that Sunday he will be available, but uh, we don't know yet. And, and we hope have uh, Matt Smith available for next two matches.
ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้คิดถึงแมตช์เลยนะครับ เพราะว่าเซนเตอร์ทั้งสามคนทั้งเจษฎากรนะครับปวินวัฒน์แล้วก็ชาตรีนะครับสามารถทำหน้าที่ได้ดี โดยเฉพาะชาตรีที่สามารถเซอร์ไพรส์มากที่เล่นได้ดีเกินคาดนะครับ แต่ว่าถ้าถามถึงแมตช์สมิธเนี่ยก็หวังว่าในเกมวันอาทิตย์เนี่ยจะสามารถหายกลับมาลงช่วยทีมได้ในวันอาทิตย์ได้ทัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์ครับแต่ว่าในเกมนี้ก็คิดว่าสามคนที่ลงเล่นทำได้ดีแล้วครับ
No, no, no worry about our defense because, uh, okay, the other day, the other day there was uh, some players and, and the situation of Matt Smith discontrol to us, but, uh, but after that I trained a little bit uh, uh, the situation in defense, and today the team, the team was uh, very aggressive and was very good in defense. I, I repeat that there are two situations that, uh, that maybe the goals coming from individual situations, uh, but was not a, a mistake of, uh, of the defense. I think that the, the defense today uh, surprised to me because uh, everybody was uh, doing a, a good game, and, and I am not worried about that because uh, the other day it's true that we lost three points. Today, okay, we are out of a very good competition for us, a very important competition for us. But now we know that we are playing against Buriram, we are playing against Muangthong, and our goal now is continue fighting with them in the league. We will try to do our best in the next fifty matches, and if at the end of the season we can stay fighting the, the title with them, uh, this is a very good news for us. For that, now we have to focus in, in the league, and maybe if now that we are out of the both uh, competitions, maybe we can, we can do a, a good job in, in the league and, and finish a very, in a very good position.
ก็ไม่ได้กังวลนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นเกมก่อนที่การบาดเจ็บของสมิธเนี่ยอาจจะมีผลต่อรูปเกมในครึ่งหลังนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมตัวแล้วก็แก้ไขในการซ้อมแล้วผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามีแค่สองจังหวะที่เปลี่ยนเกมนะเป็นจังหวะเล็กจุดเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า ก็ขอมองว่ายังมีจุดดีคือเราตกรอบทั้งสองถ้วยครับ แต่ก็คิดว่าอีก สิบห้า เกมต่อไปเนี่ย เราก็จะโฟกัสมากขึ้นและจะสู้กับบุรีรัมย์กับเมืองทองจนถึงนัดสุดท้ายครับ เพื่อท้าชิงแชมป์ครับ
No, I think that no, because uh, uh, that I said, we are we are out of the, of three competitions, but the three competitions is uh, was against Muangthong, doing good games because uh, sorry against Muangthong, against Buriram, doing good games. Uh, I think that the the day of uh, League Cup we, we play a very good game. Today the same, and now I think that in the league we are over the expectations because nobody Uh, was thinking of us now that we can stay in this position on the table. I remind that last year we keep in the in the tenth position. Now we are in the third position, three points behind the leader, and I think that we are doing a very good season.
ก็ไม่คิดนะว่าจะมีผลอะไร เพราะว่าอาจจะพลาดทั้งสามรายการนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าทั้งสามรายการที่เราเล่นเนี่ย ทั้งสามเกมเนี่ยถือว่าเราทำได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็อย่างผลงานในลีกตอนนี้ ตอนนี้เราตามผู้นำอยู่สามแต้มนะครับ ก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยอันดับอยู่ที่อันดับสิบ แต่ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สามที่อาจจะอาจจะเหนือความคาดหมายของหลายๆคนนะครับ แล้วคิดว่าเราทำได้ดีครับ แล้วก็หวังว่าจะทำให้มันดีต่อไปครับ
Very good for us. We we start the first fifteen minutes. We lose some control the game and Bangkok Glass have more possession.
ก็ สิบห้า นาทีแรกครับก็คือเราแบบคุมจังหวะเกมไม่ได้เราบางกอกกล๊าสครองเกมได้เหนือกว่าครับ
But after fifteen minutes we take control the game and create more chance and we score.
หลังจากนั้นก็คือเราก็กลับมาคุมเกมได้แล้วสร้างสถานการณ์ได้เยอะแล้วก็ยิงประตูได้ครับ
And every time we play against Bangkok Glass, this is the, the game number four. We have one game more against them. It's difficult because the grass is different. Uh, the both team know how the another one play.
ก็จริงๆแล้วเจอบางกอกกล๊าสมาบ่อยมากนัดนี้เนี่ยเป็นนัดที่สี่แล้วก็คือต่างคนต่างรู้จักกันดีแล้วก็สนามนี้สนามหญ้าเทียมเนี่ยเล่นค่อนข้างยากครับ
But today, my team back to, uh, to play very well again, to without problem in defense, we control the game. Champ no save one ball. We create a lot of chance. Goalkeeper to Bangkok Glass save.
แล้วก็คิดว่าตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยคือบุรีรัมย์เนี่ยกลับมาเข้าฟอร์มเดิมแล้วก็คือจังหวะวันเนี้ยครับก็คือศิวรักษ์เนี่ยแทบไม่ได้ออกแรงเซฟอะไรมากมายเลยครับก็คือแล้วก็ทุกคนก็กลับมาเข้าฟอร์มเดิมเหมือนเมื่อก่อนครับ
And very important because we qualify, and we qualify, play very well, three one, no problem.
แล้วก็ที่สำคัญคือเราเข้ารอบต่อไปแล้วก็ชัยชนะก็ค่อนข้างสวยงามครับ สามหนึ่ง
And no play extra time, because now we have very difficult games, two games before break, and we
แล้วก็เป็นผลดีมากครับที่ไม่ต้องต่อเวลาแต่ว่าเราหลังจากนี้ก็คือเหลืออีกสองเกมก่อนที่เราจะเบรกกันครับ
การได้จูเลียสกลับมาเป็นไงบ้างครับ
So how was Tunes because he just got him back today?
Yeah, very good. Uh, Tune is back today, and he bring our shape again in the last line to defense.
ก็พอตัวนี้กลับมามันก็เป็นผลดีกับทีมครับก็คือทำให้ shape กองหลังแผงหลังแผงหลังเนี่ยมันดีขึ้นครับ
We and he back to score one goal. Long time we no score one goal to free kick and Tunes corner kick, and Tunes coming today and we score again. This.
แล้วก็พอตัวนี้กลับมาก็ยิงได้หนึ่งประตูจากลูก set piece หรือลูก corner ครับเพราะว่าเราไม่ได้ประตูจากลูก corner มานานแล้วครับลูก set piece
Uh, about this I want to talk today. Diogo received two tackling, Sam Duang received, and no the player no receive cards. I think now we need take care about this. The, the league is very nice, the very competitive.
ก็อยากจะให้สมาคมดูเรื่องนี้หน่อยครับก็คืออย่างเดียโก้วันเนี้ยก็คือมีสองจังหวะที่โดนเข้าอันตรายแต่ว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้รับใบเหลืองอะไรเลยครับก็คืออยากจะให้ดูแลตรงนี้หน่อยเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วลีกไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่แข็งแกร่งมากครับแล้วก็เรามีสู้ทีมที่สู้กันสูสีหลายทีมครับ
But now it's time we everybody we work football, the another clubs, the federation, the referee, everybody take care about the players, because during the last game, everybody see one big danger tackle and the player now lose the season. They cannot do what they do very well. They play.
ก็คิดว่าทุกคนต้องหันมาช่วยกันครับทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นทีมเองหรือสมาคมหรือไทยพรีเมียร์ลีกเองก็ต้องแบบมาดูดูแลนักเตะให้มันดีขึ้นครับเพราะว่าตอนเนี้ยดวงก็แบบรู้สึกว่าจะพักยาวไปเลยจนจบฤดูกาลนะครับก็คือการบาดเจ็บและการการการ
And today,
tackle ก็แบบแรงรุนแรงมากครับเกมศรีสะเกษ
and today Diogo, if the, the leg to Diogo in the, the ground, maybe they broke the leg. Look this situation, if nobody know, check the game. Very danger attack again.
ก็ลองไปเช็คดูครับวันนี้ก็คือคิดว่าการเข้าปะทะดิโก้วันนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน ครับก็คืออาจจะ
The player no fight for the ball, only go for, for injury player.
ขาขาหัก
We need to stop this. If my player do this, I fight to my players. I know like this, I know talk for my player to do the foul.
ก็คืออย่างตัวกาม่าเองเนี่ยเขาไม่เคยบอกให้ลูกทีมเขาเล่นนอกเกมทำร้ายคู่ต่อสู้เลยแต่ว่าถ้าสมมติมันโดนทำบ้างเนี่ยมันก็แบบรู้สึกไม่ไม่แฟร์ครับก็คือเขาก็ต้องต่อสู้เพื่อนักฟุตบอลของเขาครับ
Because now we have very good league, one very good competition league, but if we start to do to the violence and we lose control our players, this is a big problem.
ก็จริงๆแล้วลีกเราเป็นลีกที่แข็งแกร่งแล้วก็มีคนให้ความสนใจมากคือไม่อยากให้เกิดความรุนแรงอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ